ครับมีพี่วีรพลมาบัญชาเกมอยู่ที่มุมครับมาในอดีตนี่ก็พี่จอยแซมสันครับยอดมวยมหาชนครับมาคู่ปรับกับพี่พลยอดมวยมหาชนเช่นกันมาตอนนี้มาดูรุ่นลูกศิษย์รุ่นลูกศิษย์ครับรุ่นน้องๆในค่ายมามาเจอกันครับอ่ะเดี๋ยวต้องดู ดีเซลเล็กจากเมืองตรังโล่เงินยอดมวยสองแบบจากอุบลมาเดี๋ยวต้องดูครับมาขวากับซ้ายขวากับซ้ายมาแข้งใครถึงก่อนกัน
เอาละครับตอนนี้ก็มีอัดฉีดมาเบื้องต้นไม้แรกแล้ว หกหมื่น บาทให้กับโล่เงินยกนี้ปล่อยตัวออกมาดีเซลเล็กเดินชิงเดินขยับเข้าหานะครับ มีแข้งขวาหมัดขวาแต่โล่เงินนี่มีหมัดเขาแย่เอาไว้แล้วก็มีซ้ายโต้คืนเป็นระยะเอาละครับตอนนี้ชิงจังหวะออกกันซ้ายกับขวาครับ เบียดกันใครจะแม่นใครจะเร็วกว่ากันครับ
เอาแดงนะครับดีเซลเล็กเอาโล่เงินซ้าย เอาหนึ่งสองขวาไปดีเซลเล็กโล่เงินซ้ายนะครับหันหลังเอาขวามาดีเซลเล็ก โล่เงินซ้ายหนึ่งสองต่อยให้เปิดการให้ได้นะครับหนึ่งสองสามซ้ายไป
โอ้โห นี่ครับ มา จ้องหน้าตาเขม็งเลยครับดีเซลเล็ก ต้นต้นนี่โล่เงินครับฉายก่อนฉายก่อนนี่เดี๋ยวดูดีเซลเล็ก ในอดีตนี่เป็นมวยเข่าแต่ว่าตอนนี้ครบเครื่องครับมาฝีมือจัดเลยครับฝ่ายแดงโอ้ยมาโล่เงินครับ หนักแรงมวยประเภทเตะขาต่อยหมัดครบเครื่องครบเครื่องมาอุ้ย
ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับโล่เงินฝ่ายนี้นี่ตอนนี้นี่เดินเบียดขยับเข้าหาเลยไม่สนนะครับมีหมัดซ้ายแข้งซ้ายวงในนี่ก็ไล่แขนแล้วก็แทงโต้โอ้โหดีเซลเล็กโดนเข้าไปนี่ต้องเดินเบียดต้องเดินขยับแล้วนะครับเรียกว่าแข้งแข้งขวาต้องมาต้องทำงานแล้วนะครับออกขวาสวยๆเหมือนกันครับ
มา จัดอย่างนี้เนี่ยแฟนซีดเลยซีดซาดเลยอ่ะเอาซ้ายโล่เงินดีเซลเล็กยกเอาซ้ายมาก่อนซ้ายใช้ได้เอาหมัดไปดีเซลเล็ก แดงนะซ้ายอีกทีหนึ่งของโลกโอ้เตะขาดเลยนะครับแต่โยแทงอีกดอกนึงยกนี้ยกสาม
โอ้โหนี่ครับประเภทมวยเอกมวยระดับค่าตัวเงินแสน นี่ครับมาออกอาวุธกันไม่พร่ำเพรื่อเลยนะครับแต่ว่าออกทีปุ๊บนี่ครับมาเข้าเป้าเห็นผล โอ้โหนี่ครับต้องดูครับลูกแก้ลูกกันครับมาดูว่าใครจะพลาดก่อนมาขวาสวยครับดีเซลเล็กแล้วก็โล่เงินเจาะขา มาคนหนึ่งลงล่างคนหนึ่งขึ้นบนครับพี่อาลี
เรียกว่า เรียกว่าชกกันใกล้ๆยืนกันใกล้ๆนะครับซ้ายกับขวาชิงกันออก ซ้ายก็ของโล่เงินขวาดีเซลเล็กเอาแล้วครับโต้คืนเหมือนกันเจาะยางมาก็เจาะคืนต่างฝ่ายต่างโดนกันแล้วครับตอนนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากดูว่าเกมการชกนี่โอ้โหเริ่มจะเร้าใจมากขึ้น
ไว้นะครับฝากประชาสัมพันธ์มาครับรายการมวยนัดดีครับอังคารที่เจ็ดมิถุนายนที่สนามมวยเมืองจะนะสงขลานะครับอ่ะเรียกว่าครูเอกนี่ขวัญใจแสงบารมีครับเจอกับซุปเปอร์แบงค์แชมป์หาดใหญ่ โอ้โหเรียกว่าน่าดูครับก็เดือนหน้าแหละครับเดือนหน้าอังคารที่เจ็ดมิถุนายนครับศึกสยามไฟท์ต้นกล้า muaythai บวกบอยสงขลาบวกเพชรยินดีที่จะนะสงขลาครับอังคารที่เจ็ดมิถุนายนครับอ่ะพี่ฉิวสบายย้อยทีมงานเพชรยินดีฝากมาครับอ้าวชมกันต่อยกสี่
เอาละครับยกนี้ออกมาเดินเบียดเดินชนปล้ำในแล้วครับดีเซลเล็กอาชีพเก่าต้องมาแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่าโล่เงินก็พยายามไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันตีกันไม่ถนัดที่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับดูนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคู่นี้เบียดเข้าไปหักล้มลงไปอีกแล้วครับ
เอานอกกันในนะครับดีเซลเล็กต้อง ติดตลอดเอ้าเอาลงซ้ายไปแทงขาขาขวาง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 เอาอืมนี่นะครับเอาหมัดหนึ่งสองต่อยหน้าดีเซลเอาแทงไปนายล็อกมาหนึ่งข่าวสองข่าวเอาเด้งมาแม่เข่าหลังไม่ได้
โอ้โหนี่ครับมาเดือดอีกคู่ครับวันนี้มวยมันวันศุกร์มามันตั้งแต่คู่แรกจนถึงคู่เอกตอนนี้มาหักไม่ล้มด้วยครับโอ้โหคืนด้วยซ้ายโล่เงินดีเซลเล็กมาตอนนี้ต้องเบียดเกาะติดถึงตัว มาโอ้โหจะมาจะมายังไม่ต่อเนื่องครับพี่อาลี
เอาละครับพยายามจะเร่งเกมเหมือนกันแต่มาโดนเหลี่ยมหักของโล่เงินเบียดเข้าไปตอนนี้ก็เป้าหมายก็วงในอย่างเดียวนะครับต้องเป้านะอ่าปั้มในแล้วก็แทงได้สวยๆโล่เงินพยายามขวางแล้วก็แทงสู้นะครับโอ้โหเกมการยกวงในนี่ยังเบียดสู้กันสนุกครับ
เอา นอกโล่เงินไปก่อนซ้ายแทงไปแทงไปเอ้าโอ้โหลูกนี้สวยเอา แทงไปสองดอกตีไปอีกมา นี่นะครับในล้วนๆดีเซลเล็ก
โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้หันมาใช้อาชีพเดิมครับมามวยเข่าเหนียว ดีเซลเล็กโอ้แต่ว่าโล่เงินครับมามวยจังหวะฝีมือรุนแรงแต่ว่าในโอ้โหโต้ตลอดเหมือนกันครับครบเครื่องครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่โอ้โหตอนนี้มาดีเซลเล็กยังไงครับต้องเสริมของหนักของแรงเข้าไปแล้วครับ
เรียกว่าเตรียมตัวมาดีแก้เกมมาดีครับโล่เงินนี่นะครับเตะซ้ายแทงซ้าย ดีเซลเล็กต้องพยายามเบียดปล้ำในโอ้โหมาตรงเอาเลยครับบวกกันแล้วครับเป็นหมัดก็หมัดศอกก็ศอกนะครับ อ่ะเบียดเข้าไปดีเซลเล็กพยายามจะปล้ำในแต่ก็ยังตีได้ไม่ชัดเจนครับ
เอาชนต่อไป ดีเซลเล็กนะครับ โล่เงินซ้ายเอาแทงไป เอาเอาจับสวยซ้ายมาเอาติดตัดเอาปลายโยแทงอีกดอกหนึ่งแทงขาเลยแทงขาให้เห็นเลยนี่แหละ
โอ้โหแม่กลัวกรรมการจะไม่เห็นครับคาแบบนี้ <laughs> หมดยกที่สี่พักคู่เดียวฉีดอีกครับอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับใครจะคว้าอัดฉีดจากผู้สนับสนุนไปสามนาทีสุดท้ายแม่แต่ดูแล้วสถานการณ์มุมแดงนี่แม่เป็นรองเล็กน้อยเป็นรองเล็กน้อยแต่ว่ายังมีโอกาสครับ
ตอนนี้ต้องพยายามนะครับเบียดทั้งหมัดทั้งศอกนะครับต้องงัดออกมาดูแล้วโอ้โหเริ่มจะมั่นอกมั่นใจโล่เงินไม่ปะทะด้วยแล้วนะครับโอ้ออกสเต็ปมวยสากลก็ได้นะครับมีหมัดขวานี่แย่เอาไว้แล้วก็แข้งซ้ายรบกวนแล้วก็หมัดซ้ายทิ่มตรงๆนี่โอ้โหแม่นยำครับ
มวยซ้ายนี่ในอดีตที่เป็นผ่านมาเยอะเลยนะครับบันไดสามขั้นนะครับแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์นี่ซ้ายล้วนๆได้แชมป์โลกด้วยนะครับและอีกหลายๆคนที่เป็นมวยซ้ายเนี่ยนะชกยากมากเลยอ่ะนะมวยซ้ายอ้าวดูดิ เนี่ยโล่เงินนะครับออกไปเรื่อยซ้ายอีกแล้วโอ้ยเจ้าพระคุณลุนช่องเอ้ยดีนะในเรื่องของแม่ไม้ muaythai เนี่ยต้องยั้งไว้ก่อน
อ้าว นี่ครับมาเวลายังมีครับอีกประมาณครึ่งยกมาตอนนี้ มากองเชียร์บอกวัดดวงไปเลยครับดีเซลเล็กมาหมัดศอกหมัดศอกแต่ว่าโล่เงินนี่อย่างที่เรียนไว้ครับยอดมวยสองแบบมีพี่วีรพลสหพรมหรือว่าวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นครับแชมเปี้ยนโลกสองสถาบันหลักนี่เป็นสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ
เรียกว่าไม่ท้อเลยครับ ดีเซลเล็กพยายามจะเบียดต่อยหมัดฟันศอกต่อยท้องต่อยหน้าแต่ก็ยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับโล่เงินนี้ขยับหลอกล่อนะครับออกซ้ายทีขวาทีมีลูกถีบมีแข้งซ้ายสกัดเอาไว้แล้วหมัดนี่ก็รบกวนอยู่ตลอดเหมือนกันดีเซลเล็กเดินก็จริงแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ
อ้าว นี่เลยครับ กินลูกท้อไปแล้วอ่ะเพราะว่าเข้าก็โดนออกก็โดนนะครับแต่ว่าร่างกายดีนะไม่ใช่ว่าร่างกายไม่ดีพละกำลังยังใช้ได้เลยนะครับดีเซลเล็กแต่ว่าเหลี่ยมแข้ง เหลี่ยมเชิง นี่แหละครับแล้วก็การ์ดของทางน้ำเงินนะครับโล่เงินไม่ตกเลยวันนี้เนี่ยดูดิมีหมัดหน้าแตะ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 แล้วซ้ายคอยเล็มไปเรื่อยนะครับแต่ว่าดีเซลเล็กแกรับจนกระทั่งโต้ไม่ทัน
ครับนี่ครับก็น่าชื่นชมทั้งคู่เลยครับอือหือโล่เงินก็นี่แหละครับไม่ทำแล้วครับพอรู้แพ้รู้ชนะกันก็เนี่ยครับ อือหือน่าจะมีผลนะครับกับการต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ แต่ว่าไม่เป็นไรครับแพ้ชนะก็ ชกสนุกดุเดือดประทับใจทั้งคู่แหละครับก็อย่าลืมนะครับสัปดาห์หน้าที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินกับแปดคู่เอกครับค่าดูนี่ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเน็ตแล้วนะครับกับแปดคู่เอกก็คู่ไฮไลท์เลยครับคู่เอกนี่ธงน้อยป้องกันแชมป์กับ สาม เอ สาม เอ นี่เป็นนักชกในดวงใจของทั้งคู่ครับทั้งดีเซลเล็กแล้วก็โล่เงิน
อืม
อ่ะสัปดาห์หน้าครับ
รุ่นพี่รุ่นน้องนะ
รุ่นพี่รุ่นน้องครับ
เอ อ
อ้าวหมดยกครบห้ายกแล้วครับโอ้เดี๋ยวลองรอดูครับการตัดสินอย่างเป็นทางการ นี่ครับ
นี่นะครับมาคารวะเลยนี่หนุ่มบางกะดีนะเมื่อกี้ที่ยืนข้างบนนะกองพิภพเพชรดินดีอ่า
ครับ อ่าครับ ยอดมวยดังอีกคนหนึ่งครับ
ซ้ายล้วนๆเลยนี่ นี่แหละครับกรรมการ รับใบคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ชูให้น้ำเงินนะครับน้ำเงินวันนี้นะครับโล่เงินนะครับโล่เงินหนุ่มบางกะดีเป็นฝ่ายชนะดีเซลเล็กนะครับบิ้วเจซี
ครับ
มา top form เลยวันนี้ชกได้